การเป็นหมอเนี่ยสำคัญกับชีวิตเรายังไงคะ ทำไมถึงอยากเป็นหมอ
ก็คือผมก็คืออยาก ที่จะมีอาชีพที่ได้รายได้มั่นคงอะครับแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวได้อะครับ
เท่านี้เลย
ใช่ครับ
ที่เรารู้สึกว่าอาชีพหมอเป็นรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงพ่อแม่ได้
ใช่ครับ
ร่วมด้วยช่วยสู้
ผมเรียนจบชั้นปีที่5แล้วครับก็คือปฏิบัติงานได้2ปีแล้วครับแล้วก็กำลังจะขึ้นเป็นชั้นปีที่6อะครับแต่ว่าอาจารย์เขาบอกว่าบุคลิกภาพผมไม่เหมาะสมอะครับ แล้วก็อยู่ก็มาสั่งพักการเรียนของผมเลยอะครับทั้งที่ผมมาไม่ยินยอมในการพักการเรียนแล้วก็ไม่ได้ทำความผิดทางวินัยนักศึกษาใดๆเลยอะครับ เขา ให้เขาแค่บอกว่าผมมีปัญหาทางสุขภาพจิตอะครับไม่สามารถกลับเข้าไปเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกว่าสุขภาพจิตฟั่นเฟือนเขาใช้คำนั้นกับเราเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่ถามอาร์มหน่อย การเป็นหมอเนี่ยสำคัญกับชีวิตเรายังไงคะ ทำไมถึงอยากเป็นหมอ
ก็คือผมก็คืออยาก ที่จะมีอาชีพที่ได้รายได้มั่นคงอะครับแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวได้อะครับ
เท่านี้เลย
ใช่ครับ
ที่เรารู้สึกว่าอาชีพหมอเป็นรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงพ่อแม่ได้
ใช่ครับ
อืม
คนเรียนหนังสือหรือเรียนแพทย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยป่วยเป็นเรื่องของป่วยไง
อืม
กับการเรียนก็คือเรื่องของการเรียนทีนี้ถ้ามายืนยันว่าตรงนี้เนี่ยน้องเขาป่วยเนี่ย คุณก็ต้องบอกน้องเขาว่าควรจะต้องรักษาอย่างไร
อืม
ทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่า เราไปพบ หมอสุขภาพจิตเอาละอาจจะไปที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้
คือให้คุณแม่ไปกันเองกับน้องเหรอคะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวก็แนะนำให้ว่าไปพบเพื่อให้ตรวจเลยว่าเรามีสภาพร่างกายเนี่ยที่มันผิดปกติจริงหรือเปล่าเอาไปอีกทางหนึ่งเลยเพื่ออะไรเพื่อให้คุณหมอที่ไม่มีส่วนได้เสียในเรื่องของการเรียนตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมาอธิบายละ
อ่า อืม อืม
ให้น้องเข้าไปเพื่อที่ใดเพื่อยืนยันว่าน้องเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงหรือไม่เอาละสมมติถ้ามีจริง
ค่ะ
นะครับเขาก็ต้องเทคยาไปกินยาไปให้หมอประเมินจนกว่าจะบอกว่า
อืม กลับไปเรียนได้แล้ว
เขากลับไปคือกลับไปเรียนได้ผมเคยถามว่าแล้วในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่เป็นอย่างเงี้ยเรียนต่อได้ไหมคุณหมอเขาบอกว่าเรียนได้ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเรียนก็คือเรียนรักษาก็คือรักษาถ้ารักษาหายแล้วก็กลับไปเรียนต่อได้ไม่ได้มีปัญหาเลยเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ให้สบายใจได้ว่าการที่น้องจะกลับไปเรียนเนี่ยมันต้องกลับไปได้เรียนต่อไปไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามไม่ให้เรียนเว้นแต่ว่าการรักษาของเราเนี่ยมันจะถึงจุดที่คุณหมอบอกว่าอันเนี้ยกลับไปเรียนได้ละอันเนี้ยถึงจะไปบอกว่ามันจะต้องพักสักกี่เดือนกี่ปีนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณแม่เขาต้องนอกเหนือจากติดต่อตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจิตของน้องแล้วเขาต้องถามทางต้นสังกัดมหาวิทยาลัยอะไรยังไงบ้างอะคะพี่
เอาถ้าเรามีเอกสารตรงนี้เราจะได้ไปยืนยันมหาลัยไงในเมื่อมหาลัยเนี่ยบอกเราไม่ได้เราเลยต้องกลับไปบอกมหาลัยแทนก็ได้ว่าเฮ้ยก็นี่ไงก็
อ๋อ
นี่คือกระทรวงสาธารณสุขนะกรมสุขภาพจิตนะ
อืม
ก็ต้องถือว่าเป็นที่หนึ่งของระบบการสาธารณสุขแล้วถ้าคุณไม่เชื่อระบบการสาธารณสุขแล้วคุณจะไปเชื่อใครล่ะ
ค่ะ เออ
เอาถูกไหมล่ะก็ต้องไปหาหมอที่สุขภาพจิตนี่แหละอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้
ค่ะ
อย่างที่พี่กิตพูดว่าเรียนกับรักษามันคนละส่วน
อืม
ฉะนั้นเสร็จเนี่ย เวลาคุณจะประเมินคนตั้งแต่คุณรับเข้ามาหรืออะไรเนี่ยมันถูกต้องแล้วแหละแล้วคุณมองเห็นว่ามันอาจจะไปไม่ได้แล้วแหละนั่นก็เป็นสิทธิ์ที่คุณประเมินได้ในฐานะมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานอะไรต่างๆที่มีหน้าที่ประเมินนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีอันตรายต่อตัวน้องเขาเองหรือคนไข้อย่างที่น้องเขาบอกแต่เวลาใครจะบอกอะไรใครควรมีเหตุผล
มีหลักฐานด้วย
หลักฐานเหมือนคำพิพากษาเหมือนกันว่าถ้าจะบอกคนนี้ต้องโทษอย่างนี้จำคุกอย่างนี้ยังต้องมีการเรียงคำพิพากษาบอกเหตุและผลมาสิ่งที่น้องเขาน้อมรับได้คือ
อืม
กระบวนการทั้งหมดน้องรับได้เพียงแต่ขอให้มันถูกต้องชัดเจนถูกพักการเรียนเพราะอะไร
ค่ะ อืม
เพราะถ้าน้องเขารู้เขาไม่ได้ต่อต้านเขาไม่ได้โต้แย้งเขาพร้อมที่จะรับ
เขาพร้อมยอมรับเลย อืม
แล้วบอกวิธีการแก้ไขเยียวยาเขาด้วยอย่างที่พี่นกิจแจ้งว่าเอาโอเคไปรักษา
ค่ะ
รักษาไม่หายก็ยังกลับมาไม่ได้น้องเขาจะได้น้อมรับอย่างเต็มใจไงว่าโอเคฉันยังรักษาไม่หายฉันกลับมาเรียนไม่ได้เขาจะได้มีเหตุและผลให้เขาช่วยมีหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวกับสภามหาวิทยาลัยหรือมหาลัยเนี่ยมาตอบเขาด้วยว่าเขาหายแล้วเนี่ยอย่างที่พี่กิตพูดเนี่ยเขากลับไปเรียนได้ไหม
อืม อืม
ความฝันของเด็กคนหนึ่งไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยเขามีความฝัน ถ้าเราจะยุติฝันเขาอะเราต้องบอกเหตุผลเขา
อืม
หรือถ้าเขาจะไปต่อเวลาเราไปเชียร์รายการต่างๆเนี่ยที่บอกว่าจะไปต่อไปต่อเขาความรู้สึกนั้นเคสเนี้ยที่พี่รับมาเพราะอะไรรู้ป่ะถามว่าน้องคนเนี้ย จบเป็นหมอได้ไหมได้แต่จะสอบในสภาวิชาชีพหรือสภาการแพทย์แพทยสภาอะไรน่ะ
นะเรื่องอนาคตละ
อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่พี่จะทำให้สุดในฐานะเคสแรกของการศึกษาของ
อืม
Help Ranger เคสนี้พี่จะดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพราะอะไรรู้ป่ะ น้องเดินเข้ามาพี่ได้ข้อมูลมาเนี่ยจากเพจแล้วกัน พี่ก็เรียกน้องมาคุยพี่เห็นแล้วแหละอาการที่เราเห็นน้องเนี่ยสังเกตว่าเขาเป็นคนจดจ่อ
ค่ะ อืม
พี่ถามว่าไปตรวจหรือยังเขาบอกว่าตรวจแล้วแต่เขาบอกว่าผมเนี่ยเข้าลักษณะอาการของ Asperger
หึ
Asperger เนี่ยก็คือเป็นอาการของกลุ่มออทิสติก
อืม
ซึ่งพวกนี้ไม่ได้หมายความว่าประกอบอาชีพไม่ได้
อืม
เราเห็นครูที่เป็นออทิสติกก็สอนคนได้แต่เขาไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ค่ะ
เขารักษาได้อย่างที่พี่กิตพูดพี่จะพูดถึงการแก้ไขเลย
ค่ะ
พี่จะพาน้องคุณแม่ซึ่งนั่งรถไฟมาจากสุราษฎร์นะ ไปพบ ท่านธนกิจที่กระทรวงสาธารณสุขทำเรื่อง ขอร้องขอให้ตรวจ แล้วพี่จะพาเขาไป ที่มหาวิทยาลัยต้นสังกัด
อืม
พี่ต้องการคำตอบเอกสารถ้า เอกสารมีแล้วมีการตรวจถูกต้องแล้วอย่างที่พี่กิตพูด แล้วเอาไปให้มหาลัยแล้ว มหาลัยได้ตรวจแล้วแล้วมีหนังสืออะไรบอกน้องเขาได้ว่าโอเคถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่
อืม
คุณไปรักษาตามใบนี้ แล้วถ้าหายในกำหนดระยะเวลาเนี่ยคุณสามารถกลับมาเรียนได้เมื่อนั้นเมื่อนี้ ไม่ใช่ทิ้งไว้กลางทางแบบนี้
อืม
มันเป็นความฝันของคน
ค่ะ
นะครับ พี่เดินสุดทางแน่แล้วก็อยากจะตอบแทนเพราะเขาเป็นหมอพี่เชื่อว่า พี่เคยตาบอดพี่หายด้วยที่หมอรักษาก็วันนี้ก็จะตอบแทนคุณหมอแล้วกันก็อยากฝากนักศึกษาแพทย์ทั่วประเทศแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มสุขภาพทั้งหมดนะครับว่า Help Ranger จะเดินให้สุดเรื่องนี้น้องต้องได้คำตอบครับส่วนจะเป็นหมอได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ